คลิปในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับไอเทมสาย critical ในเกมนี้กันนะ ซึ่งมันจะมีกี่ชิ้นแล้วแต่ละชิ้นมีความสามารถแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกดี ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สองแสน คน เดือนนี้พบกับโปร สิบสอง สิบสอง แอดไลน์ Clever Pay เพื่อดู Code ส่วนลด หนึ่งร้อย บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัด แล้วอย่าลืมนะครับ ยังมีโค้ด Kha'Zix ของผมสามารถใช้ได้ตลอดลดเพิ่มได้อีก และกิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay แจกของจุกๆ มูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาท อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันล่ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลด เพื่อที่เขาจะได้จ้างผมต่อนะทุกคน ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่เกม The Legend WildRift นะครับผมแล้วตอนนี้อยู่กับผมนะครับ Kha'Zix Mid OP นะครับก็ตอนนี้นะเหมือนอาการไอจะดีขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะครับแต่ก็ยังไออยู่เนาะก็คิดว่ามันคลิปที่ผมจะปล่อยวันนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับผมว่าว่าผมไม่ยุ่งมากเลยแล้วเพิ่งจะว่างเพิ่งมาทำคลิปให้เพื่อนเนาะกว่าจะตัดเสร็จอะไรลงก็อาจจะลงดึกนิดนึงปกติผมจะลงคลิปประมาณห้าโมงนะครับก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเลยครับผมว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะมารู้จักกับไอเทมสาย critical ในเกมนี้กันเนาะก็ตอนนี้ผมทำคลิปไอเทมไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมแทบจะหมดแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับผมถ้าเกิดขาดเหลืออะไรก็บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะเผื่อบางทีผมก็ลืมนะครับผมจะได้มีโอกาสมานั่งทำให้เพื่อนๆนะเพราะว่าอ่าซีรีส์คอนเทนต์ไอเทมเนี่ยใกล้จะจบลงแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับไอเทม critical นะครับผมก็ไอเทม critical ในเกมเนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่อ่ามีประโยชน์มากๆ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆสำหรับสาย เอ ดี Carry นะครับหรือพวกตัว ดี พี เอส ทั้งหลายนะครับ ทีเนี้ยมาอธิบายเกี่ยวกับความสามารถ critical กันแบบคร่าวๆนะแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็อ่า critical เนี่ยในศัพท์ของเกม MOBA เนี่ยมันจะเรียกว่าอัตรา critical ใช่ไหมซึ่ง critical อ่ะมันก็คือความสามารถในเรื่องของการตี damage คูณสองนะครับก็ให้เปรียบเทียบแบบเห็นภาพเลยก็คือสมมุติว่าคุณมี damage อยู่หนึ่งร้อยหน่วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีอัตรา critical มีอัตรา critical อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยการตีนะครับภายในสี่ครั้งจะติด critical หนึ่งครั้งนะก็ถ้าเกิดติด critical ขึ้นมาเนี่ย damage จากหนึ่งร้อยหน่วยของเพื่อนๆเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองร้อยหน่วยนะครับผมแต่ว่า damage มันจะไม่ตายตัวขนาดนี้นะเพราะว่ามันจะต้องมีการหักลบค่าเกราะอะไรกับที่ฝั่งตรงข้ามเขามีค่าเกราะอยู่ด้วยแต่นี้แบบเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนาะถ้าเกิดเรามี damage ร้อยหนึ่งแต่ถ้าเราตีคริมันก็จะขึ้นสองร้อยประมาณนี้นะก็เป็นความสามารถ critical แบบคร่าวๆนะครับผมแล้วมันมีไอเทมชิ้นไหนในเกมบ้างนะที่มีโอกาส critical แล้วแต่ละชิ้นเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรก็เดี๋ยวมาเริ่มกับไอเทมชิ้นแรกเลยนะครับไอเทมชิ้นแรกครับผมก็คือดาบแดงเล่มนี้นะครับหรือ Bloodthirster นะครับผมก็ Bloodthirster เนี่ยจะมี status อยู่ก็คือให้พลังโจมตีห้าสิบหน่วยแล้วก็มีอัตรา critical อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เสริมก็คือได้ดูดเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ความสามารถของดาบ Bloodthirster อีกนั่นก็คือเราจะได้รับนะครับผมพลังโจมตีนะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า หน่วยนะครับผมขึ้นอยู่กับเลเวลของเราและความเร็วโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีพลังชีวิตมากกว่า ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราออกมาเนี่ยแล้วเรามีเลือดนะครับผมแบบเต็มหลอดเลย เราจะมีค่า status เนี่ยที่มี damage เพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพลังชีวิตเราลดต่ำนะครับผมลงเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์ตรงนี้ก็จะหายไป ส่วน สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า หน่วยพลังโจมตีเนี่ยจะขึ้นตามเลเวลเลเวลเรายิ่งสูงนะครับผมก็จะยิ่งได้ค่า status damage มากเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีดูดเลือดเพิ่มเข้ามาจะเป็นไอเทม ดูดเลือดที่รุนแรงที่สุดนะครับผมในบรรดาไอเทมในเกมทั้งหมดนะถ้าไม่นับตัวของเอฟเฟกของ Wit's End นะครับผมก็เป็นตัวของ Bloodthirster เนี่ยแหละที่ดูดเลือดได้แรงมากๆเลย แล้วก็เป็นไอเทมที่เหมาะกับ เอ ดี ซี สาย crit หรือสาย critical เน้น ดี พี เอส เยอะๆนะออก Bloodthirster มาเนี่ยทั้งยิงแรงแล้วก็ดูดเลือดด้วยนะครับผมพอมันเพิ่มเบิ้ลคีเนี่ยมันก็ดูดเลือดตามเปอร์เซ็นต์คีเข้าไปด้วยนะจะยิ่งดูดเลือดแรงเข้าไปอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย Bloodthirster เนี่ยสำหรับใครที่ชอบบู๊ชอบลุยเนี่ยอยากได้ดูดเลือดอยากได้อัตรา critical ออก Bloodthirster มาเลย ต่อมาครับผมมากับไอเทมชิ้นที่สองนะเพื่อเป็นการเสียเวลาก็คือตัวของ Infinity Edge หรือเขาเรียกกันว่า ไอ อี นั่นเองนะครับผมก็ ไอ อี เนี่ยจะให้ตัวของ damage อยู่ที่ หกสิบ หน่วยอัตรา critical ยี่สิบห้า หน่วยนะครับแล้วก็จะมี passive พิเศษนะครับนั่นก็คือการโจมตี critical จะทำการสร้างความเสียหายนะครับผมอยู่ที่ สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ จากปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็คือมันจะเป็นการเบิ้ล critical ให้รุนแรงยิ่งขึ้นนะครับผมก็แบบอย่างที่ผมพูดไปว่าอย่างสมมุติว่าเรานะครับผมมี damage อยู่นะหนึ่งร้อยหน่วยพอตีคีนะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นจากอ่าหนึ่งร้อยไปเป็นสองร้อยใช่ไหมแล้วอัตรา critical ถ้าเกิดเราออกตัวของ Infinity Edge มาเนี่ยหรือ ไอ อี เนี่ยมันก็จะเบิ้ลคีให้แรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับอย่างสมมติว่าอันนี้นะครับผมมันตีอยู่แบบว่าเราตีเป็นตัวเลขเราไม่ต้องคำนวณให้มันเป๊ะๆนะครับผมอย่างสมมติว่าอัตรา critical เราอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมถ้าเรามี damage อยู่หนึ่งร้อยเนี่ยมันจะตีเข้าประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรประมาณนี้เนาะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเรานะครับออกตัวของ ไอ อี มานะครับผมอัตรา critical เราก็จะเบิ้ลขึ้นไปเป็นสองร้อยห้าหน่วยอะไรประมาณนี้อันนี้คือผมเปรียบเทียบแบบให้เห็นแบบภาพชัดๆนะถ้าไปคำนวณจริงๆมันจะละเอียดกว่านี้นะครับก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้คีแรงๆนะครับผมตัวของ ไอ อี นั้นจะเป็นไอเทมชิ้นเดียวที่ตอบโจทย์มากที่สุดสำหรับเพิ่มอัตรา critical ของเราให้รุนแรงยิ่งขึ้น ต่อมาครับผมชิ้นที่สามกับตัวของ Mortal Reminder นะครับผมตัวของ Mortal Reminder นะครับหรือดาบตัดเลือดนะครับธนูตัดเลือดนะครับผมที่ผมจะแนะนำไปบ่อยๆแล้วก็จะเห็นหลายคลิปแล้วนะสำหรับตัวของไอเทมชิ้นนี้นะเพราะเป็นไอเทมที่มีประโยชน์มากๆก็คือ status ครับผมให้พลังโจมตีให้อัตรา critical ให้เจาะเกราะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีความสามารถในเรื่องของการตัดเลือดนั่นเองอัตราการตัดเลือดก็อย่างที่ผมเคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมก็คือถ้าเกิดเจอพวกตัวละครที่มันมีดูดเลือดเยอะๆนะครับผมออกไอเทมชิ้นนี้มาก็จะเป็นการแก้ทางได้นะครับแล้วตัวของ Mortal เนี่ยมันได้ตัวของค่าเจาะเกราะนะมันก็จะไปพ่วงเสริมกับการตีแท้งได้รุนแรงยิ่งขึ้นอีกนะเพราะมันจะลดเกราะถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วมันพ่วงกับตัวของอัตรา critical มาอีกเนี่ยจึงทำให้ตัวของ Mortal Reminder เนี่ยเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่ตัว เอ ดี Carry อ่ะมักจะออกกันนะในช่วงของกลางเกมนะครับผมเพราะมันจะทำให้เรามาตีแทงได้รุนแรงยิ่งขึ้นนั่นเอง มาต่อกันกับตัวของไอเทมชิ้นที่ สี่ ครับ อย่างตัวของ Essence Reaver นะครับผม ตัวของเคียวนะครับผมผมจะเรียกสั้นๆว่าเคียวละกันนะครับผมจะให้พลังโจมตีอยู่ที่ สี่สิบ หน่วยนะครับผมอัตรา critical อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีอัตราเร่ง skill อยู่ที่ ยี่สิบ หน่วยนะครับผมก็มาดูที่ความสามารถของ Essence Reaver กันนะครับผม โดยความสามารถของ Essence Reaver หรือเคียวนะครับนั่นก็คือหลังจากการเนี่ยสร้างความเสียหายใส่แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามนะครับจะทำให้เป็นการ buff เนี่ยผม skill ครั้งถัดไปของเราให้รุนแรงยิ่งขึ้นนะครับผมโดยจะรุนแรงได้มากสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมขึ้นอยู่กับอัตรา critical ของเรา ถ้าเรามีอัตรา cri ที่สูงเนี่ย damage ก็จะยิ่งแรงแต่มันจะจำกัดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วจะมี cooldown นะครับผมอยู่ที่ สี่ วินาทีนะครับผมแล้ว cooldown จะลดลง หนึ่ง วินะครับหลังจากหลังจากที่ทำการโจมตีแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็การโจมตีนะครับผมจะทำการฟื้นฟู mana ด้วยนะของ mana ที่หายไปเป็นอ่าเป็นผลการโจมตีพิเศษนะครับก็ไอเทมตัวของเคียวเนี่ยเป็นไอเทมที่ความสามารถอาจจะดูยาวกว่าไอเทมคีชิ้นอื่นๆนะครับแต่บอกเลยว่าเป็นไอเทมคีเฉพาะนะครับผมเพราะว่ามันจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวของเราไปโจมตีใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ทำการ buff นะครับผม skill ครั้งถัดไปให้รุนแรงยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ใช่การโจมตีปกตินะ skill ครั้งถัดไปจะรุนแรงยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับไอเทมตัวของเคียวเนี่ยมันจะเหมาะกับพวกตัวอ่าโป๊กโป๊กนะครับผมตัดต่อนะครับจะทำให้เขารีด damage ออกมาได้สูงขึ้น ถ้ายกตัวอย่างใน meta ปัจจุบันเนี่ยตัวของเคียวนะครับผมก็จะออกให้กับตัวของวารัสนะครับผมจะเห็นวารัสออกเคียวมาค่อนข้างเยอะ มันจะทำให้ skill หนึ่ง Piercing Arrow ของวารัสเนี่ยโจมตีได้หนักหน่วงและกุดรุนแรงมากๆนะครับผมอัตราความเสียหายที่เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกเลยว่าตัวบางๆนี่จุกนะครับผมก็ใครที่เล่นตัวของโป๊กโป๊กอย่างเช่นตัวของวารัสคอกิหรือเอสเรียลเนี่ยสามารถออกตัวของเคียวมาได้นะแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการตีและเด้ง mana ด้วย แล้วตัวละครเหล่านี้ก็เป็นตัวละครที่เน้นใช้ skill แล้วก็ใช้ mana ค่อนข้างเปลืองออกตัวของเอสริเวอร์มาเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู mana ด้วยนั่นเอง ต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวของโซลารินะครับผมหรือดาบตีเร็วสีทองเล่มนี้นะครับผม status นะครับผมจะให้อัตรา critical อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมความเร็วโจมตีอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้เร่ง skill อีก ยี่สิบ หน่วยนะครับมาดูที่ความสามารถพิเศษของดาบชิ้นนี้กันนะครับผมนั่นก็คือเมื่อเรานะครับผมทำการใช้ skill นะครับผมจะทำให้เราสะสม stack นะครับผมไอ้ stack อันนี้จะทำการเบิ้ลนะครับผมความเสียหายในการโจมตีปกติครั้งถัดไปของเราให้รุนแรงยิ่งขึ้น ซึ่งการใช้ skill หนึ่งครั้งก็จะสะสม stack นะครับผมหนึ่งชาร์จซึ่งสามารถได้ถึงสามารถสะสมได้มากสุดถึงสามชาร์จนะครับผมก็ไอเทมชิ้นนี้จะเหมาะกับพวกตัวละครที่เน้นในเรื่องของการที่ตี ดี พี เอส แล้วก็ใช้ skill บ่อยๆ เป็นต้นนะครับก็ตัว เอ ดี Carry เนี่ยที่ออกกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวละครอย่างเวนนะครับผมออกมาก็จะคุ้มนะเพราะเขาเป็นตัวละครที่กลิ้งยิงเรื่อยๆนะครับผมออกมาก็จะคุ้มค่าที่สุดนะถ้าเปรียบเทียบกับพวกตัว เอ ดี Carry ตัวอื่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะ หรือถ้าเกิดจะไป ออกให้คุ้มๆเนี่ยตัวของวีโก้ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ออกตัวของโซลาริชาร์จเบดมาได้ค่อนข้างดี เพราะว่าตัวของวีโก้เนี่ยมันแทงเรื่อยๆครับพอมันแทงปุ๊บแล้วมันติดเอฟเฟกต์เรื่อยๆ จะทำการรีด damage ได้ค่อนข้างสูงนะ ตัวของโซลาริชาร์จเบดเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องออกให้กับตัว เอ ดี Carry นะครับก็ได้นะ แต่จะไปออกให้กับพวกตัวละครที่เน้น ดี พี เอส สายตีใกล้นะครับผมก็ได้เหมือนกันบางตัวก็ยกตัวอย่างก็จะเป็นตัวของอ่ารีเวนนะครับผมก็ตัวของวีโก้ก็ออกได้แต่ meta ปัจจุบันเนี่ยรีเวนเขาไม่ค่อยออกกันแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ดีมากๆนะแต่เป็นไอเทมเฉพาะแชมเปี้ยนเท่านั้นนะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับผมได้แก่ตัวของปืนนะครับผมไอเทมชิ้นนี้นะครับผมเป็นไอเทมที่ทำการฟิวชั่นกันนะกับไอเทมชิ้นก่อนที่ทำการอ่าถูกเอาออกไปจากเกมนะครับแล้วทำการฟิวชั่นเนี่ยเอาสองความสามารถของไอเทมชิ้นนั้นมารวมเป็นชิ้นเดียวนะครับก็คือไอเทมชิ้นนี้มันจะให้อัตรา critical อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ความเร็วโจมตีอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีโบนัสความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวของเรา แล้วก็นะครับผมเอฟเฟกต์ของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือการเคลื่อนที่นะครับผมจะทำการชาร์จ stack นะครับผมหนึ่งถึงร้อยเนาะแล้วพอเราทำการเก็บครบหนึ่งร้อยชาร์จเนี่ยจะทำการ buff ตัวเองในในการโจมตีครั้งถัดไปให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอ่าเอฟเฟกต์แรกนะครับผมนั่นก็คือจะทำการเพิ่มระยะโจมตีของเรานะครับให้ไกลขึ้นนะสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหน่วยนะถ้าเกิดเป็นตัวตีใกล้ออกก็จะได้แค่ห้าสิบหน่วยเท่านั้นแล้วก็จะทำการโจมตีแล้วทำการสร้างนะครับผมโบนัสความเสียหายเวทเพิ่มเติมแล้วก็จะทำการสร้างโบนัสนะครับผมสายฟ้านะใส่ศัตรูที่โจมตีแล้วทำการชิ่งไปโดนศัตรูที่อยู่รอบข้างไม่ว่าจะเป็น minion หรือแชมเปี้ยนนะซึ่งจะมาสามารถชิ่งได้สูงสุดนะครับผมถึงห้าตัวนะครับผมแล้วนะครับผมความสามารถเนี้ยสามารถติด critical ได้ด้วยนะเป็นไอเทมที่เหมาะกับ เอ ดี Carry สาย critical ทั้งหลายนะครับผมเพราะว่าการเคลื่อนที่หรือการโจมตีเนี่ยจะทำการชาร์จนะครับผมแล้วพอชาร์จแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราติดความสามารถได้รัวยิ่งขึ้นนะถ้าเกิดไปออกเพื่อให้พวกตัวอย่างติตาน่านะครับผมหรือพวกตัวของเคทลินเนี่ยเขาก็จะตีไกลขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นแล้วถ้าเกิดเขาได้ซอยเรื่อยๆเนี่ยความสามารถมันก็จะติดเรื่อยๆนะเป็นไอเทมที่ดีมากๆนะครับผมแล้วเป็นไอเทมที่ตัวของ เอ ดี Carry เนี่ยแทบจะออกกันทุกเกมเลยเพราะว่ามันมีความสามารถในเรื่องของการยิงฮิตแรกและตีไกลด้วยนะเป็นไอเทมที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัวของปืนสายฟ้าอันนี้ ต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวของนาวรินะครับผมนาวรินะครับผมจะให้พลังโจมตีอยู่ที่ สี่สิบห้า หน่วยครับให้อัตรา critical อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เร่ง skill อีก สิบห้า หน่วยนะครับแล้วก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับนั่นก็คือการโจมตี critical ของเรานะครับจะทำการลด cooldown skill พื้นฐานของเราลงนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในจากการโจมตี critical หนึ่งครั้งก็ไอเทมชิ้นเนี้ยพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีอัตรา critical เยอะๆนะแล้วเราออกตัวของนาวอรี่มาเนี่ยจะทำให้ตัวของเรานะครับลด cooldown skill นะทุกครั้งที่เราทำการโจมตีใส่ฝั่งตรงข้ามและติด critical ก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยใช้ skill ได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นนะยิ่งถ้าเกิดเรามีอัตรา critical หนึ่งร้อยหน่วยแล้วออกตัวของนาวอรี่มาเนี่ยจะทำให้การโจมตีทุกครั้งของเรานะลด skill พื้นฐานลงซึ่งไม่นับ ultimate นะ skill หนึ่ง skill สอง skill สามจะลด cooldown ลงเรื่อยๆก็ ใน meta ปัจจุบันเนี่ยที่มีคนออกตัวของนาวาริมาบ่อยๆนะจะเป็นแชมเปี้ยนอย่างตัวของทิสตาน่านะที่จะเห็นนะครับกับตัวของซายานะที่ผมพอนึกได้ครับก็คือตัวของซายากับตัวของทิตาน่าเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของการ ดี พี เอส นะแต่ว่า skill ของเขานี่ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะเขาเน้น auto attack ก็จริงครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าตัวของซายานะครับมีอัตรา critical เยอะๆแล้วตีนะครับผมติด critical บ่อยๆเนี่ยก็ทำให้เขานั้นสามารถใช้ skill สองเรื่อยๆแล้วก็ใช้ skill สามในเรื่องของการลูดขนนกมาทำ ซี ซี ได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวของติตาน่าเนี่ยถ้าเกิดเขายิงติด critical บ่อยๆนะเข้าสู่ช่วงท้ายเกมเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะลด cooldown skill หนึ่งทำให้เขามีความเร็วโจมตีตลอดเวลา สามารถใช้ skill สองกระโดดได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้น หรือการใช้ skill สามนะครับออกมา combo กับ skill สองที่ทำให้เขากระโดดรัวแล้วก็รีด damage ได้ค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวของนาวารีเนี่ยจะเหมาะกับพวกตัว ดี พี เอส ที่เน้นใช้ skill นะครับผมอย่างติตาน่าหรือตัวของซายาเป็นต้นนะถ้ามีตัวอื่นก็สามารถพูดเสริมได้นะอันนี้ผมจะยกตัวอย่างแค่สองตัวเท่านั้น ชิ้นต่อไปครับก็คือตัวของ Phantom นะครับผมดาบคู่อันนี้เนาะมีนะครับผมพลังโจมตี ยี่สิบห้า หน่วยครับแล้วก็อัตรา critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเร็วโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้รับโบนัสความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมความสามารถของ Phantom นะครับผมนั่นก็คือเรานะจะได้รับนะครับผมความเร็วเคลื่อนที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมเมื่อเราโจมตีเป็นเวลา สาม วินาทีหลังจากการโจมตี สี่ ครั้งนะจะได้ทำการเพิ่มโบนัสความเร็วโจมตีอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็เป็นไอเทมที่เหมาะกับตัว ดี พี เอส อีกแล้วนะครับผมเป็นไอเทมที่เหมาะกับพวกตัวละครสาย kite ทั้งหลายนะถ้าเกิดเขานะครับผมมีความสามารถในเรื่องของการที่เพิ่มความคล่องตัวหรือไม่มีก็แล้วแต่นะถ้าออกตัวของ Phantom มาเนี่ยเราจะจับตัวได้ยากขึ้นเพราะว่าเรายิ่งตีเราจะยิ่งตีเร็วขึ้นแล้วก็วิ่งไวขึ้นถ้ายกตัวอย่างให้กับตัวละคร เอ ดี Carry หนึ่งตัวที่ออกตัวของ Phantom มาคุ้มเนี่ยก็จะยกตัวอย่างให้กับตัวของอ่าคาริสตาครับผมออกมาคุ้มมากๆนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยคนเขาไม่ค่อยออกกันนะเพราะตัวของคาริสตาเนี่ยมัน mobility ค่อนข้างสูงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดออกให้ตัวของคาริสตาอีกเนี่ยมันจะยิ่งพิวเข้าไปอีกนะหรือออกให้ตัวของดาเวนนะครับผมที่เพิ่มนะครับผมโบนัสความเร็วเคลื่อนที่นะเอามาบวกคู่กับ skill สองทำให้เขาวิ่งเก็บขวานได้รัวๆนะตัวของ Phantom เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เหมาะกับพวก เอ ดี Carry สาย kite ทั้งหลายนั่นเอง ชิ้นต่อมานะครับผมก็ได้แก่ตัวของชิวโบนะครับผมตัวนี้นะจะมี status อยู่ที่ damage นะครับสี่สิบหน่วยอัตรา critical ยี่สิบห้า หน่วยนะครับผมได้ความเร็วโจมตีอีกอ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ได้รับโบนัสดูดเลือดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมความสามารถของ Immortal Shieldbow นะครับผมนั่นก็คือเมื่อนะครับผมเราโดนความเสียหายจนพลังชีวิตเหลือต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะทำการมอบโล่นะครับผมที่จะดูดซับความเสียหายนะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าร้อยห้าสิบ หน่วยเป็นเวลา ห้า วินาที cooldown เก้าสิบ วินาทีนะครับผมและการทำงานนะครับผมสมมติถ้าเกิดโล่มันเด้งขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะทำการเพิ่มโบนัสนะครับผมดูดเลือดให้กับตัวของเราอีก แปดเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วินาที ก็ตัวของชิโบเนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่เหมาะกับ เอ ดี Carry ที่เอามาเจอพวกตัวละคร burst ทั้งหลายนะอย่างสมมติว่าถ้าเกิดเราเจอตัวละครที่มันเข้ามาล้วงหรือคุกวงในเราเนี่ยออกตัวของชิโบมาเนี่ยก็จะทำให้ตัวของเรามีโอกาสในเรื่องของการรอดชีวิตได้สูงขึ้น แล้วก็เอาเพฝั่งตรงข้ามแล้วก็สวนได้นะพอโล่มันเด้งเนี่ยฝั่งตรงข้ามอาจจะปิด damage เราไม่ได้แล้วก็มีโบนัสดูดเลือดเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสทำให้เราดูดเลือดเด้งกลับขึ้นมาแล้วสามารถสวนฝั่งตรงข้ามได้นะถ้าเกิดเจอตัวถมเยอะๆตัวล้วงเยอะๆไม่รู้จะออกอะไรออกตัวของชิโบมาก็เป็นไอเทมที่ดีนะครับผม ชิ้นต่อมาครับผมก็คือตัวของ Storm นะครับผมไอเทมชิ้นนี้จะให้ damage อยู่ที่ สี่สิบ หน่วยครับอัตรา critical อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความเร็วโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับผมนั่นก็คือการโจมตีนะครับหรือการเคลื่อนที่จะทำการชาร์จ stack นะกรณีนี้จะคล้ายคลึงกับดาบช็อตเลยนะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผมนั่นก็คือเมื่อตัวของ Storm นะครับผมทำการชาร์จครบ หนึ่งร้อย ชาร์จเนี่ยจะเปลี่ยนการโจมตีปกติครั้งถัดไปนะจะเป็นการเพิ่มโบนัสความเสียหายเวทเข้ามานะครับผมแล้วก็ทำให้เราโจมตีศัตรูนะครับผม slow เป้าหมายนะครับผมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ทำการเพิ่มโบนัสความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวของเรา สี่สิบห้า หน่วยนะครับก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยตีฝั่งตรงข้ามช้าลงและตัวเราวิ่งไวขึ้นนะก็จะเหมาะกับไอเทมนะอาจจะเหมาะกับแชมเปี้ยนที่เอามาวิ่งไคแล้วก็เน้นระยะในการต่อทิศแรกทำให้เรายิงเขาให้ต่อแบบเวลาเขาติด slow แล้วเราวิ่งไวเนี่ยจะเป็นการแบบยิง slow แล้วเราวิ่งหนีหรือจะเป็นยิง slow แล้วเราวิ่งไปไล่เขาก็จะเป็นไอเทมที่ดีมากๆนะสำหรับตัวของ Storm นะใน meta ปัจจุบันเนี่ยก็ออกได้หลายตัวมากๆนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่ติด meta อยู่นะถ้ายกตัวอย่างก็จะมีตัวของเคทลินกับตัวของจินนะที่ออกมาแล้วจะคุ้มมากๆนะใน meta นี้ มาครับผมเป็นไอเทม critical ชิ้นสุดท้ายนะครับผมในเกม WildRift แล้วนั่นก็คือตัวของ The Collector The Collector นะจะให้พลังโจมตีอยู่ที่ สี่สิบ หน่วยครับแล้วก็อัตรา critical อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีโบนัสนะครับผมเจาะเกราะพ่วงเข้ามาอีก สิบ หน่วยนะครับแล้วก็จะมีความสามารถนะครับสุดขี้โกงเลยนะครับผมนั่นก็คือเมื่อเรานะครับผมทำการสร้างความเสียหายนะไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill หรือการโจมตีปกติ กับศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเราได้จะติดเอฟเฟกต์ทำการสังหารแชมเปี้ยนตัวนั้นทันทีนะครับผมแล้วก็จะมอบมอบโบนัสทองให้เราอีก ยี่สิบห้า เหรียญนะครับผมก็เป็นไอเทมที่เอามาปิด damage นะได้ค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็ตัวของ The Collector เนี่ยเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวของ R Carry ออกนะครับผมตัวของ Assassin ออกมาน่ากลัวมากๆนะสำหรับตัวของ The Collector ในเรื่องจากที่เขาเป็นตัวละคร Burst อยู่แล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขาออกตัวของ The Collector มาเนี่ยก็จะทำให้ตัวของเขานะมีโอกาสในเรื่องของการปิด damage ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เด้งเงินรัวๆทำให้เกม snowball ยิ่งขึ้นนะแต่ว่าตัวของ The Collector เนี่ยอาจจะไม่เหมาะในเรื่องของการออกมาชิ้นแรกๆนะครับผมถ้าเกิดเกมนำจริงๆเนี่ยออกประมาณชิ้นสองจะโอเคนะแต่ถ้าเกิดเกมตามๆแล้วมาเกิดตอนท้ายเกมเนี่ยออกประมาณชิ้นที่สี่จะโอเคนะสำหรับตัวของ The Collector นะ carry เนี่ยก็จะออกได้บางตัวนะครับผมที่พอจะนึกภาพออกก็จะมีตัวของซามิล่ากับตัวของจินที่ออกตัวของ The Collector มาได้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปออกให้กับพวกตัว Assassin ทั้งหลายนะ Kha'Zix เรนก้านะครับผมตัวของ ทารอนนะครับผมเซตอะไรพวกนี้เป็นต้นซะมากกว่านะครับ และนี่ครับผมก็จะเป็นโฉมหน้านะครับผมไอเทม critical ทั้งหมดในเกม WildRift นะตอนนี้นะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยอาจจะมีมากกว่านี้นะครับผมถ้ามีมากกว่านี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มให้ในอนาคตนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าเกิดผมพูดผิดติดขัดตรงไหนหรืออ่าพูดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ทำไอเทมแบบไหนต่อเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะ เพราะช่วงนี้ผมก็ลืมๆเหมือนกันนะว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะ ก็ถ้าเกิดมีคนมาคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมจะทำต่อให้นะครับ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือ Link Donate ที่อยู่ใต้ description เลย เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปอย่างผมนะครับผมเพื่อให้ผมจะได้แบบมีกำลังใจนะครับผมไปซื้อของกินอร่อยๆแล้วก็มานั่งทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ก่อนส่งท้ายกันไปเนี่ยก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าอยากให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นเกม Legend WildRift นะครับผมเจอผมในเกมก็ทักทายกันได้นะรับรองตอบแน่นอนครับผมถ้าเจอผมก็แบกกันด้วยนะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปจนจบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย